สวัสดีครับพี่น้อง คลิปนี้ก็มีข่าวนะครับ โดนแล้วกลุ่มกบฏ Houthi ถูกกองทัพอากาศอิสราเอลถล่มชุดใหญ่ใส่ไม่ยั้งเสียหายยับเยินไฟลุกโชติช่วงชัชวาลและกองทัพอากาศอิสราเอลยังถล่มโจมตีกลุ่มก่อการร้าย Hezballah ในเลบานอนอย่างต่อเนื่องเสียหายยับเยินไม่มีชิ้นดีและกองทัพอิสราเอลขนรถถังยานเกราะประชิดชายแดนเลบานอนจำนวนมากจ่อรบภาคพื้นดินต่อกลุ่มก่อการร้าย Hezballah ต่อไป เมื่อวันที่ 30 กันยายน 2567 มีข่าวรายงานว่าได้มีข่าวสารสงครามการสู้รบระหว่างกองทัพอิสราเอลและกลุ่มก่อการร้ายฮามาส Hezballah Houthi อิหร่านและพันธมิตรหลายเหตุการณ์ด้วยกันนะครับโดยเหตุการณ์แรกเป็นเหตุการณ์ที่กองทัพอิสราเอลนะครับจัดชุดใหญ่ต่อกลุ่มกบฏ Houthi ในเยเมนนะครับหลังจากที่กลุ่มกบฏ Houthi เหิมเกริมมานักต่อนักเลยนะครับพี่น้องที่มีการยิงจรวดพิสัยไกลรวมถึงโดรนโจมตีใส่ประเทศอิสราเอลนะครับงานนี้กองทัพอิสราเอลก็เอาจริงเอาจังแล้วนะครับหลังจากที่กำจัดสมาชิกกลุ่มก่อการร้าย Hezballah ที่เป็นระดับถึงผู้นำ Hezballah ปลิดชีพดับสยองไปแล้วนะครับงานนี้ก็มากำจัดกลุ่มกบฏ Houthi บ้างที่กองทัพอิสราเอลรายงานว่าได้ส่งเครื่องบินรบเทพของกองทัพอิสราเอลหลายสิบลำรวมถึงเครื่องบินเติมน้ำมันเครื่องบินสอดแนมนะครับได้เข้าร่วมในการโจมตีกลุ่มกบฏ Houthi ดังกล่าวในระยะทางที่ห่างจากอิสราเอลไปประมาณ 1,800 กิโลเมตรเลยนะครับพี่น้องโดยกองกำลังป้องกันอิสราเอลระบุว่าการโจมตีดังกล่าวนั้นมุ่งเป้าไปที่สถานที่ที่กลุ่ม Houthi ใช้เพื่อวัตถุประสงค์ทางทหารที่เมืองโฮเดดาและท่าเรือราอิซาที่อยู่ใกล้เคียงในเยเมนตะวันตกนะครับโดยกองทัพอิสราเอลระบุว่ากองทัพอิสราเอลโจมตีโรงไฟฟ้าและท่าเรือซึ่งใช้สำหรับนำเข้าน้ำมันโดยผ่านโครงสร้างพื้นฐานและท่าเรือเป้าหมายรัฐบาล Houthi ได้โอนอาวุธของอิหร่านไปยังภูมิภาคนี้รวมถึงส่งเสบียงสำหรับวัตถุประสงค์ทางทหารและการก่อการร้ายรวมถึงน้ำมันด้วยกองทัพอิสราเอลกล่าวไว้นะครับโดยกองทัพอิสราเอลกล่าวเพิ่มเติมว่าการโจมตีดังกล่าวมีขึ้นเพื่อตอบโต้การโจมตีด้วยขีปนาวุธของกลุ่ม Houthi ในอิสราเอลเมื่อเร็วๆนี้นะครับรวมถึง 3 ครั้งในเดือนนี้แล้วที่กลุ่มกบฏ Houthi เหิมเกริมมายิงจรวดและโดรนนะครับโจมตีใส่พื้นที่ของประเทศอิสราเอลถึง 3 ครั้งนะครับแต่กองทัพอิสราเอลจะสกัดได้เป็นส่วนใหญ่นะครับและนำมาสู่การล้างแค้นโจมตีกลุ่มกบฏ Houthi ชั่วร้ายอย่างรุนแรงรวดเร็วแม่นยำและอยู่ห่างไกลแบบนี้ได้ด้วยนะครับพี่น้องเสียหายยับเยินไม่มีชิ้นดีตามภาพวิดีโอที่ปรากฏเลยนะครับที่มีภาพจากโลกโซเชียลมีเดียรวมถึงสื่อต่างประเทศนะครับรวมถึงสื่อของอิสราเอลและสื่อของทางอาหรับด้วยนะครับที่แอดมินรวบรวมมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังว่ามีการโจมตีอย่างรุนแรงโดยน้ำมือของกองทัพอากาศอิสราเอลถล่มโจมตีใส่กลุ่มกบฏ Houthi แล้วนะครับวันนี้ก็คาดว่าน่าจะเป็นข่าวใหญ่อยู่พอสมควรนะครับเพราะว่ากลุ่มกบฏ Houthi นั้นเหิมเกริมมานักต่อนักแล้วนะครับชอบยิงจรวดชอบยิงโดรนใส่พื้นที่ของประเทศอิสราเอลรวมถึงสกัดกั้นเรือสินค้า ในพื้นที่ทะเลแดงครับสร้างความปั่นป่วนให้กับชาวโลกเป็นอย่างมากนะครับงานนี้กองทัพอิสราเอลก็เหมือนกับว่าเป็นพระเอกนะครับกำจัดกลุ่มกบฏ Houthi ให้สิ้นซากให้ได้นะครับถ้าอยู่ใกล้กว่านี้คงจะสิ้นซากเหมือนกับ Hezbollah ไปแล้วนะครับแต่นี่อยู่ไกลหน่อยก็เลยต้องใช้เครื่องบินรบเทพนะครับบินไกลถึงระยะทาง 1,800 กิโลเมตรเลยนะครับพี่น้องเพื่อมาถล่มโจมตียิงระเบิดเจแดมที่มีน้ำหนักมากถึง 2,000 ปอนด์ถล่มโจมตีใส่หัวกลุ่มกบฏ Houthi คาท่าเรือโฮเดดาและเมืองที่เกี่ยวข้องกับทางทหารทางการก่อการร้ายของ Houthi ให้ได้ในที่สุดนะครับจนทำให้มีภาพวิดีโอตามภาพที่เห็นเลยนะครับพี่น้องกลุ่มควันฟุ้งกระจายเลยนะครับงานนี้คาดว่าทำให้กลุ่มกบฏ Houthi สูญเสียยุทโธปกรณ์สูญเสียน้ำมันสูญเสียทรัพยากรรวมถึงสูญเสียกำลังพลจำนวนมากแน่นอนถูกโจมตีไปซะขนาดนั้นนะครับพี่น้องกลุ่มควันฟุ้งกระจายดำทะมึนไปทุกทิศทุกทางเลยนะครับที่ก่อนหน้านี้ก็ถูกโจมตีอย่างใหญ่หลวงแล้วครั้งหนึ่งนะครับที่เป็นคลังน้ำมันขนาดใหญ่ของเมืองโฮเดดานะครับงานนี้ก็ถูกโจมตีคลังน้ำมันรวมถึงโรงไฟฟ้าและตำแหน่งทางทหารหลายแห่งนะครับที่กลุ่มกบฏ Houthi ใช้เป็นฐานก่อการร้ายในการเล่นงานประเทศอิสราเอลสุดท้ายก็ชะตาขาดแบบนี้นะครับถูกกองทัพอิสราเอลส่งเครื่องบินรบเทพบินมาถล่มใส่ไม่ยั้งโจมตีซัดตุ้มซัดตุ้มแบบนี้จะทำให้กลุ่มควันฟุ้งกระจายไปทั่วเมืองที่ Houthi ประจำการอยู่บริทีเดียวนะครับจากผลกรรมที่ตามสนอง Houthi เองด้วยนะครับว่าไปทำร้ายประเทศอิสราเอลไปโจมตีใส่ประเทศอิสราเอลเพื่อช่วยฮามาสและ Hezbollah ก่อนสุดท้าย3ฮอมาให้ทุกแก่ท่านนะครับทั้งฮอฮามาสฮอ Hezbollah ฮอ Houthi ทุกนั้นก็ถึงตัวไปแบบนี้นี่เองนะครับพี่น้องกลายเป็นเศษเหล็กเศษปุ๋ย ในพื้นที่ของ Houthi ในฝั่งของเยเมนตะวันตกต่อไปนะครับพี่น้องเพราะว่ามาทำร้ายประเทศอิสราเอลก่อนก็ต้องเจอชะตากรรมแบบนี้นะครับพี่น้องเพื่อให้หายซ่าสักทีนะครับหลังจากที่ซ่ามาเป็นปีแล้วนะครับพี่น้องที่ชอบโจมตีเรือบรรทุกน้ำมันเรือบรรทุกสินค้าในทะเลแดงนะครับสุดท้ายก็มาเจออิสราเอลแบบนี้ครับที่อิสราเอลเขาของจริงนะครับส่งผลให้กลุ่มกบฏ Houthi ไม่รู้ว่าโดนโจมตีครั้งนี้แล้วจะเหิมเกริมอีกหรือไม่นะครับแต่คาดว่าน่าจะมีเหิมเกริมอีกแน่นอนนะครับพี่น้องเพราะว่าอ้างพระเจ้าบอกอย่างเดียวนะครับพี่น้องที่ระบุว่าอัลเลาะห์อักบาอะไรประมาณนั้นนะครับแต่สุดท้ายจะเหิมเกริมอย่างไรก็ถูกกองทัพอิสราเอลโจมตีหนักหน่วงต่อไปอีกแบบนี้แน่นอนและเหตุการณ์ต่อมานะครับเป็นเหตุการณ์ชะตาขาดของฮอที่เป็นฮอ Hezbollah อีกแล้วนะครับพี่น้องเมื่อกองทัพอิสราเอลส่งเครื่องบินรบเทพนะครับบินถล่มโจมตีตำแหน่งของกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah นะครับถึงแม้ว่าจะกำจัดผู้นำสูงสุดของ Hezbollah ดับสยองคาตึกไปเรียบร้อยแล้วก็ต้องมากำจัดสมาชิกกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah ส่วนที่เหลือและตำแหน่งทางทหารที่เป็นเครื่องยิงจรวดและคลังอาวุธของกลุ่มก่อการร้ายส่วนที่เหลือด้วยนะครับอย่างจากการสรุปนี้กองทัพอิสราเอลระบุไว้ว่ากองทัพอากาศอิสราเอลโจมตีสถานที่ของกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah หลายสิบแห่งในเลบานอนที่มีระเบิดเจแดมของกองทัพอากาศอิสราเอลหล่นใส่หัวกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah นะครับในช่วงไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาตามการรายงานของกองทัพอิสราเอลนะครับระบุเพิ่มเติมว่าระบุว่าเป้าหมายหนึ่งคือเครื่องยิงจรวดที่ใช้โจมตีเมืองเซ อารีเซอร์นะครับทางตอนเหนือของอิสราเอลเมื่อช่วงเช้าของวันนี้ทำให้กองทัพอิสราเอลต้องบินมาถล่มโจมตีใส่ไม่ยั้งแบบนี้นะครับและกองทัพอิสราเอลกล่าวเสริมว่าเครื่องยิงจรวดหลายเครื่องเล็งไปที่อิสราเอลรวมถึงอาคารที่เก็บอาวุธของกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah และอาคารอื่นๆที่กลุ่มก่อการร้ายก็ใช้ถูกโจมตีอย่างหนักหน่วงอย่างด้วยเช่นกันนะครับตามภาพวิดีโอที่ปรากฏเลยนะครับพี่น้องที่กองทัพอิสราเอลเผยแพร่คลิปวิดีโอวินาทีที่อาวุธหนักของพวกเขาจากกองทัพอากาศของพวกเขานะครับที่มีประสิทธิภาพยอดเยี่ยมสามารถโจมตีถล่มทำลายตำแหน่งของกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah อย่างต่อเนื่องนะครับส่งกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah และยุทโธปกรณ์ต่างๆของ Hezbollah ดับเกลื่อนดับสยองเสียหายยับเยินเป็นเศษเหล็กเศษปุ๋ยเศษอิฐเศษปูนในพื้นที่ของเลบานอนต่อไปนะครับและเหตุการณ์สุดท้ายนะครับเป็นเหตุการณ์ที่โลกโซเชียลมีเดียและสื่อของอิสราเอลนะครับเผยแพร่แสดงให้เห็นถึงรถถังและยานเกราะของกองทัพอิสราเอลมากกว่า 50 คันนะครับกำลังเตรียมโจมตีภาคพื้นดินในเลบานอนนะครับที่ประชาชนชาวอิสราเอลเผยว่าพบเห็นยานเกราะรถถังของกองทัพอิสราเอลเหล่านี้อยู่ใกล้เมืองชายแดนคียัตโมนานะครับพี่น้องที่มีการพบเห็นยานเกราะรถถังของกองทัพอิสราเอลตั้งลำนะครับจ่อจะเข้าตีกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah ขั้นเด็ดขาดให้ได้นะครับถึงแม้ว่าจะปลิดชีพผู้นำกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah ไปเรียบร้อยแล้วแต่ Hezbollah ก็มีหลายคนเหลือเกินนะครับพี่น้องในประเทศเลบานอนที่มีการยิงจรวดและโดรนมาใส่พื้นที่ของประเทศอิสราเอลได้บ้างนะครับงานนี้กองทัพอิสราเอลก็ต้องเตรียมการพร้อมรบขั้นสูงสุดเหมือนเดิมนะครับเพื่อรอสั่งนะครับรอผู้นำอิสราเอลสั่งการให้บุกโจมตีภาคพื้นดินต่อกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah ในประเทศเลบานอนต่อไปนะครับเพื่อกำจัด Hezbollah ให้เด็ดขาดให้สิ้นซากให้ได้ไม่ให้มาเป็นภัยคุกคามต่อประเทศอิสราเอลได้ต่อไปนะครับก็ต้องคอยติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดต่อไปด้วยนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับวันนี้แอดมินขอจากลากันเพียงเท่านี้ถ้าพูดไม่ชัดพูดผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดข่าวสารดีมาต่อไปขอบคุณมากๆครับ